โม อมีนาเล่าวินาทีดวงวิญญาณแตงโมมากอดแสดงความยินดีในวันรับปริญญา ต้องบอกว่าซาบซึ้งหัวใจเมื่อโม อมีนาเล่าวินาทีแตงโมนิดามากอดแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของตนเอง หลังจากที่เธอนั้นได้เสียชีวิตไป โดยงานนี้โม อมีนาก็ได้กล่าวว่า คือโมไม่เคยรู้เลยว่าพุดเดิ้ลกับแอนนาจะมางานไม่ได้เพราะติดถ่ายรายการ แล้วรูปพี่แตงโมตก เราก็แบบเงียบเพราะเราก็พูดกับพี่ตลอดว่าพี่ต้องมา พี่มาหาหน่อย หนูรับปริญญาแล้ว ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกว่าแวบหนึ่ง เราเห็นภาพว่าพี่มากอด แค่นั้นเอง เมื่อเช้าตอนเก้าโมงตรง เราก็บอกเขาว่างานสำคัญของเราปีนี้ มันจะมีอะไรบ้าง เราอยากให้พี่มานะ นั่นเอง ท่ามกลางความปลื้มปิติของเหล่าแฟนคลับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ